สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูข่าวการเมืองออนไลน์ ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปข่าวสารใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจุรินทร์กดดันบิ๊กตู่ ลงมาจัดการปัญหาความขัดแย้งในรัฐบาลไม่กังวลศึกซักฟอก ที่กระทรวงพาณิชย์นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ให้สัมภาษณ์ถึงข่าวความขัดแย้งในรัฐบาล ว่าหลายฝ่ายเป็นห่วงเพราะอาจจะกระทบกับเสถียรภาพของรัฐบาลซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้ารัฐบาลนั้นต้องเข้ามาดูแล และพยายามคลี่คลายปัญหา นายจุรินทร์ยังกล่าวต่ออีกว่าสำหรับพรรคประชาธิปัตย์เราพร้อมให้ความร่วมมือกับทางรัฐบาลเพราะเมื่ออยู่ด้วยกันแล้วอะไรที่เป็นประโยชน์กับประชาชน ก็ต้องจับมือกัน เดินไปข้างหน้าไม่อย่างนั้นประชาชนก็จะ ไม่รู้จะพึ่งใครเมื่อถามว่าระยะหลังเกิดเหตุสภาล่มบ่อยครั้งมีหลายคนออกไปตั้งพรรคใหม่มีการโหวตสวนรัฐบาลรวมถึงการตั้งกลุ่ม 16 หลายฝ่ายมองว่าอาจทำให้ยุบสภาได้นายจุรินทร์กล่าวว่าตน ยังไม่อยากมองไกลถึงขนาดนั้น และคงไม่วิจารณ์พรรคอื่นหรือกลุ่มการเมืองใด ประชาธิปัตย์ก็มีแนวทางของเราอย่างน้อยในส่วนของรัฐบาลนายกอาจต้องใช้เวลา ลงมาดูเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้นโดยเฉพาะพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาล จะต้องลงมาดูลึกเป็นพิเศษเพราะเสียงส่วนใหญ่อยู่ที่พรรคแกนนำ ไม่ได้อยู่ที่พรรคประชาธิปัตย์หรือพรรคร่วมรัฐบาลอื่น เมื่อถามถึงการเปิดอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตามมาตรา 152 ในวันที่ 17-18 กุมภาพันธ์นี้ นายจุรินทร์กล่าวว่าตนไม่กังวลเรื่องนี้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญสามารถสอบถามรัฐบาลได้และรัฐบาลมีหน้าที่ชี้แจงทำความเข้าใจ เมื่ออภิปรายจบก็ถือว่ายุติโดยไม่ต้องมีการลงมติ เพราะไม่ใช่การอภิปรายไม่ไว้วางใจอย่างไรก็ตามนั้น พรรค คงไม่ตั้งวอลรูม เพราะเรา มีข้อมูลทุ่มเททำงานกับมืออยู่แล้วฉะนั้นถ้าถามอะไรมาก็ยินดีตอบไม่มีปัญหาอะไรตอบไม่ได้ก็ขอต้าไว้ แล้วจะไปเรียนให้ทราบต่อไป ตรงไปตรงมาอย่างนี้ ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมืองบทบาทการเมืองของธรรมนัสพรรคเศรษฐกิจไทยบทบาทต่อการต่อรอง พลันที่นายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ยื่นใบลาออกจากพรรคพลังประชารัฐ เพื่อไปขับเคลื่อนพรรครวมไทยสร้างชาติ ก็สร้างภาพชัด ในทางการเมือง ถามว่าการตัดสินใจและการออก action อย่างอึกทึกครึกโครมของนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ครั้งนี้มาจากความริเริ่ม ของตนหรือไม่ มีน้อยคำตอบที่จะเชื่อว่าเป็นเช่นนั้น สาระสำคัญ สถานะสำคัญของนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์หรือแรมโบ้อีสานในความรับรู้ของคนในสังคมก็คือการเป็นกรรมการผู้ช่วยนายก ณ วันนี้ตำแหน่งนี้ก็ยังเป็นของนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์เป็นไปได้หรือไม่ที่คนอย่างนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์จะไปขับเคลื่อนพรรครวมไทยสร้างชาติโดยมิได้มีการมอบหมาย อย่าลืมเขาเป็นเจ้าของเพลงกตัญญูทักษิณ ผลดีจากการขยับของนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ทำให้ภาพแห่งความขัดแย้งที่ดำรงอยู่ในกลุ่มกุมอำนาจของรัฐมีความชัดเจนเมื่อลาออกจากพรรคพลังประชารัฐทำให้เกิดนัยยะประหลาด ไปยังการเกิดขึ้นของพรรคพลังประชารัฐเมื่อเดือนเมษายน 2560 ก่อนการเลือกตั้งเมื่อเดือนมีนาคม 2562 นั่นคือการได้รับเชิญเข้าทำเนียบรัฐบาล2กลุ่มการเมือง กลุ่มหนึ่ง เป็นกลุ่มของนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ นายสมศักดิ์เทพสุทิน อีกกลุ่มหนึ่งเป็นของนายณัฐพลทีพสุวรรณ นายพุทธิพงษ์ปุณกัน คนที่จัดการในเรื่องนี้คือนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ หากการเกิดขึ้นเมื่อเดือนเมษายน 2560 คือการเริ่มต้น อุบัติแห่งพรรครวมไทยสร้างชาติในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 คือจุดสิ้นสุด ยืนยันความร้าวลึกภายใน3ป.ท่ามกลางเสียง คาดหมายถึงอนาคต ที่เรียวลงเป็นลำดับ ของพรรคพลังประชารัฐ จังหวะก้าวในทางการเมืองดำเนินไปอย่างไร พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเริ่มขยับ เป็นการขยับในขณะที่พลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยายื่นใบลาออกจากพรรคพลังประชารัฐและประกาศแนวทางทางการเมือง เป้าหมาย วางอยู่ที่ พรรคเศรษฐกิจไทย ขณะเดียวกันเริ่มมีการปล่อยข่าวลือในเรื่องของการปรับครม.โดยมีตำแหน่งมหาดไทย ชูขึ้นสูงเด่น นี่คือจังหวะนี่คือการขับเคลื่อน ไม่ว่าข่าวนี้จะออกมาจากทำเนียบรัฐบาลไม่ว่าข่าวนี้จะออกมาจากพลังประชารัฐหรือพรรคเศรษฐกิจไทย นี่ย่อมเป็นเงาสะท้อนของการต่อรอง บทบาทของพรรคพลังประชารัฐยังอยู่ในสถานะอันเป็นแกนนำ ของทางรัฐบาลอย่างแน่นอน แต่การเกิดขึ้นของพรรคเศรษฐกิจไทยก็เป็นอีกหนึ่งสถานะ ไม่ต่างไปจากพรรคประชาธิปัตย์ไม่ต่างไปจากพรรคภูมิใจไทย ในเมื่อ พรรคประชาธิปัตย์ต่อรองในเรื่องของงบกลาง ในเมื่อพรรคภูมิใจไทยต่อรองในเรื่องของกัญชาเสรี แล้วจะห้ามพรรคเศรษฐกิจไทยในการต่อรองได้หรือความคืบหน้าล่าสุดอยู่ยากสสภูมิใจไทยหนุน7รัฐมนตรีโดดถกครม.ค้านค่ารถสายสีเขียว มหาโหด 8 กุมภาพันธ์ที่รัฐสภานายสิริพงษ์อังสกุลเกียรติสสศรีสะเกษพรรคภูมิใจไทย แถลงว่าสสพรรคภูมิใจไทยเห็นด้วยกับการที่รัฐมนตรีทั้ง7คนของพรรค ไม่เข้าร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีเนื่องจากไม่ต้องการมีส่วนร่วมพิจารณาวาระ ขอความเห็นชอบผลการเจรจาและร่างสัญญาร่วมลงทุนโครงการรถไฟสายสีเขียว ด้วยเหตุผลว่าหากดำเนินการไปแล้วจะกลายเป็นภาระของประชาชนเนื่องจากค่าโดยสารที่มากเกินไปนั้น โดยการกำหนดอัตราค่าโดยสารที่ 65 บาทตลอดสายเพื่อส่งเสริมผู้มีรายได้น้อย มาใช้บริการซึ่งหน่วยงานของกระทรวงคมนาคมเห็นว่า สามารถกำหนดอัตราค่าโดยสารสูงสุด ต่ำกว่า 65 บาทได้ ผมขอขอบคุณที่ผู้ใหญ่ในพรรคมีแนวทางชัดเจนในเรื่องนี้เพราะ เป็นภาระโดยตรงของประชาชนทุกระดับ ขอบคุณที่กล้าสู้แม้จะอยู่ในครม.ชุดเดียวกันขอบคุณที่ให้พวกผม ได้สู้ในสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นประโยชน์กับประชาชนจริงๆนายสิริพงษ์กล่าว นายสิริพงษ์ยังกล่าวต่ออีกว่าตนไปร่วมเสวนารับฟังความคิดเห็น หลายแห่งพบว่าราคา 65 บาทที่กำหนดมานั้นตัวแทนภาคประชาชน สมาคมองค์กรผู้บริโภค เป็นห่วงภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนผู้มีรายได้น้อย แต่ละองค์กรเสนอมาต่ำกว่า 65 บาททั้งนั้นตนรับไม่ได้กับราคาค่าโดยสารมหาโหดขูดเลือดขูดเนื้อคนจนวันนี้ประชาชนผู้มีรายได้น้อยต้องแบกรับภาระค่าเดินทางมากเกินไป อีกทั้งยังประสบปัญหา ขาดสภาพคล่อง ทางการเงิน รายรับไม่เพียงพอกับรายจ่ายและกลายเป็นหนี้สินในท้ายที่สุด ซึ่งสสของพรรคก็เห็นด้วย และ กำลังหาวิธีการ ดำเนินการเรื่องนี้อยู่ นายสิริพงษ์ยังกล่าวต่ออีกว่า ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์มีตัวแทนภาคประชาชนได้สอบถามมาโดยเฉพาะเรื่องอัตราค่าโดยสารที่เขาเป็นห่วงกันมากค่าครองชีพ ก็ขึ้นราคาทุกวันด้วย จึงต้องการฝากตรงนี้เอาไว้ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและครม.ที่อยู่ พิจารณาในวันนี้ ได้ใช้สามัญสำนึกตรึกตรองให้ดี ถึงความเดือดร้อนของประชาชนตาดำๆเหล่านี้ด้วย